ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะคะ มาพบพ้อกับสาวคำพลอยอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องคะ ก็คือล่าสุดได้ไปเห็นแอปดำแอปหนึ่งเนาะ แอปดำแอปหนึ่ง เพิ่นได้เอาคลิป เหมือนกับเป็นคลิปที่มีแฟนคลับคนหนึ่ง เพิ่นคือมีความคิดแนวนี้ เพิ่นคือมาคอมเมนต์แนวนี้พี่น้องคะ ก็คือมีแอคหนึ่งเนาะ เป็น FC ของบอสนกพงศกร เพิ่นนะคะได้เอาเรื่องราวที่น่ารักของย่าหอยกับบอสนกกับอ๊ะอาย คือเหมือนกับเป็นคลิปตัดมาเป็นช่วงๆ ให้แฟนคลับทางแอปดำได้ดู พี่น้องคะ แล้วมียายผู้หนึ่งอ่ะ เหมือนกับเป็นแอคอวตารพี่น้องคะ แล้วมาคอมเมนต์แบบนี้ พี่น้องคะ คอมเมนต์จั่งซี้เว้าสู่ฟัง เพิ่นว่าอันไหนปลอมมันอยู่ได้ไม่นานหรอก คอยดูนะ พี่น้องคะ อันนี้คือบ่ได้เว้าลอยๆ เด้อค่ะพี่น้องคะ มันมีจริงๆ นี่ พี่น้องคะ อันไหนปลอมนี่พี่น้องเบิ่งเด้อ นี่แหละ ก็คือแบบว่าอันไหนปลอมมันอยู่ไม่นานหรอก คอยดูนะ คืออะไร คืออะไร จะสื่อถึงอะไร ทำไมถึงพูดแบบนี้ อันไหนปลอม มันปลอม มันจั่งใด มันเป็นจั่งใด คือมาว่าเพิ่นปลอมจั่งซั้นจั่งซี้ มันแม่นบ่ มันถูกต้องบ่ เจ้าเป็น FC อีหลีบ่ เจ้าคือมาเว้า มาตี มาเว้าให้เขาเสียหายแนวนี้ พี่น้องคะ แล้วคือไอ้แอคแฟนคลับบอสนกก็บอกว่า เออ นี่ปลอมหรือไม่ปลอมมันก็แล้วแต่ตัวคุณเลย คนเราเนาะ จากรักกลายเป็นเกลียด บ่เป็นหยังเด้อยาย ข่อยบ่ว่าเจ้าดอก ข่อยก็ฮักครอบครัวคือเก่านี่แหละ ครอบครัวเสียงวิหค ครอบครัวแสนปากดี บ่มีทางปลอมดอก รักคือรัก รักเกลียดแบ่งแยกชัดเจน แต่ครอบครัวนี้เขาซังคนยาก พี่น้องคะ พวกเขามีแต่คิดบวก มีแต่พลังบวก แล้วก็แฮชแท็กรักนกพงศกร อ๊ะอาย สกุณาพร พี่น้องคะ นี่ อันใดปลอม อันใดบ่ปลอม มันอยู่ได้ไม่นานหรอกนะ สิท่าเบิ่งเด้อยายเด้อ ข้อยสิท่าเบิ่งคำเว้าเจ้าเด้อ เออ เจ้าคือมาเว้าแนวนี้ สิท่าเบิ่ง เพราะว่ามันเบิ่งจั่งใดว่ามันปลอม ก็คืออยากให้เจ้า อยากให้ยายที่เว้านี่เด้อ เหมือนกับว่าไปตามดูเรื่องราวในชีวิตของเสียงวิหคของน้อง หรือของใครก็ตามนะคะ ให้ไปติดตามแบบเหมือนกับแบบชอบรักในวงนี้ ให้ไปติดตามแบบเหมือนเข้าลึกน่ะ เออ พี่น้องคะ จะได้รู้ว่ามันเป็นจั่งใดมาจั่งใด บ่แม่นสิมาเม้นด่าเขาแนวนี้ เม้นว่าเขาแนวนี้ พี่น้อง ถ้าไผได้แบบเหมือนคนในองค์กรหรือบอสเห็นหรือใครเห็นนี่อาจจะแบบลงศูนย์ได้เลย ในการพูดนี้มันโอ้โห บ่อยากสิแบบว่าจั่งใดล่ะพี่น้อง มันบ่สมควร บ่สมควรที่จะเฮ็ดแบบว่า คนเบิ่งคลิปคลิปนี้พี่น้องคะ เบิ่งคลิปที่ว่าไอ้แฟนคลับ FC เพิ่นได้เอามาให้ดูเนาะ คนดูเป็นแสน 110,000 พี่น้องคะ ก็คือเป็นคลิปแม่หอยนี่แหละ เป็นแบบเหมือนกับเป็นคลิปโมเมนต์ที่น่ารักนี่แหละ เหมือนพ่อกับลูกกับอันนี้แหละ แล้วคือมาคอมเมนต์อย่างนี้ งืดแฮง แล้วแฟนคลับแต่ละแฟนคลับนี่คือแต่ละคนเนาะ ก็คือมันก็ให้กำลังใจเยอะอยู่ น้องอ๊ะอายหน้าคล้ายแม่นกพงศกรมากนี่นะคะ จัดมันคักเลยแอด ดีแล้วล่ะ พวกที่หลุดพ้นไปจากเฮา ทุกคนที่โพสต์ว่าเหม็นด่า ความคิดเห็นบ่เหมาะสมที่จะจากพวกเฮาไปเอง อพยพฝูงไปเอง เพิ่นว่าพี่น้องคะ น้องแค่ 11 ขวบ ทำไมมีความคิดแบบนี้ อิจฉาเด็กหรอ ไอ้แฟนคลับคนนี้บอกว่า น้องอายุแค่ 11 ขวบ ทำไมมีความคิดที่อคติแบบนี้ ทำไมมีความคิดแบบนี้ อิจฉาเด็ก 11 ขวบหรอ เออ พี่น้องคะ อิจฉาบ่ยาย ข้อยก็งึด อิจฉากะเฮ็ดให้แต่อิจฉาหั่นแหละ เฮ็ดหยังเขาบ่ได้ดอก งึด โอ้ย ความรักความผูกพันค่ะ นี่แหละ โมเมนต์น่ารัก ใช่ค่ะ ศีลเสมอกันถึงจะอยู่ด้วยกันได้ นี่ค่ะ แฟนคลับก็ว่า ส่วนมากก็คือให้กำลังใจแล้วก็ขอให้บอสปล่อยผ่านไปนะคะ นี่แหละค่ะ FC ก็ได้มาคอมเมนต์เยอะมาก อย่าไปใส่ใจกับคำพูดของคน 100 คนก็คือ 100 เรื่อง ก็คืออย่าไปใส่ใจคำพูดของทุกคนทั้งหมด มี 100 คนก็ 100 เรื่อง แฟนคลับเพิ่นว่าพี่น้องค่ะ หนูเป็นคน ขอเปิดไอ้คอมเมนต์แฟนคลับก่อนเนาะ ที่ว่ามาคอมเมนต์ในคลิปนี้ หนูเป็นคนที่บ่มักหมอลำ มาเจออาอายมื้อนี้มักคัก น้องเป็นตัวของเจ้าของ บุญวาสนาจั่งใดได้มาอยู่นำพ่อนกกับแม่หอยสู้ๆ เด้อ นี่ล่ะค่ะ กะซ่างเขาดอกลูก เขาสิคิดจั่งใดกะซ่าง คนเฮาน่ะต่างความคิด แม่ติดตามมักบักหล้าอีหล่าน้อยมาตั้งแต่แรกๆ ปล่อยเขาคิดไปโลด ไปโลดลูก ห้ามบ่ได้ว่าซั่น พี่น้องคะ มันห้ามความคิดผู้อื่นบ่ได้พี่น้องคะ ซุมื้อนี้ โอ้ย เจ้าอย่าไปจั่งซั้นเด้อ เจ้าอย่าไปจั่งซี้เด้อ มันห้ามกันบ่ได้อีหลีพี่น้อง ข้อยผู้มักหมอลำเลยจนพ้ออีหล่าน้อยตาฮักแพงคัก ไอ้ฮักแบบบ่รู้โต อีหล่าน้อยฮักตาแพงเบิ่งตลอดเวลา เลื่อนผ่านเลื่อนเห็น นี่ล่ะค่ะ แฟนคลับเพิ่นว่า บ่ต้องแคร์คำคนนะคะ ยายหอย เราทำดีที่สุดแล้ว อย่าไปแคร์คนซุมนี้เด้อ เพิ่นว่า ซ่างเขาเถาะ ดีชั่วอยู่ที่ตัวเรา ปากเรานานาจิตตัง ขอให้แม่เข้มแข็งนะครับ คอมเมนต์เยอะมากพี่น้องคะ หลายแฮง แฟนคลับมาให้กำลังใจแม่หอยมาแบบมาพูดเยอะมากๆ เลย ก็คือ โอ้โห ใจฟูแทนเพิ่นอยู่ค่ะพี่น้องคะ ก็สิถ้าเบิ่งเด้อ ผู้ใดว่าอิหยังก็ตาม สิถ้าเบิ่งแล้วก็ให้คนเว้านี่อยู่ฮอดมื้อที่เขาประสบความสำเร็จ อยู่ฮอดมื้อที่เขาแบบว่าเหมือนกับมีอะไรหลายอย่าง มีอะไรหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะ แบบมีนั่นมีนี่ครบครัน สิถ้าเบิ่งเจ้ายังอยู่จมปลักอยู่ที่เดิมบ่ ที่มาไหว้เขาจั่งซี้ ก็คือน่าจะเป็นผู้เฒ่าค่ะพี่น้องคะ เพราะว่าเพิ่นได้เบลอหน้าไว้ เป็นแอคที่แบบว่าเป็นแอคผู้เฒ่าเล่นพี่น้องคะ อันไหนปลอมอยู่ได้ไม่นานหรอกค่ะ อย่าว่าเด้อ อันไหนปลอมอยู่ได้ดนกว่าอันแท้เด้อพี่น้องเอ้ย เรื่องราวแนวหมู่นี้เนาะพี่น้องเนาะ งืดแฮงในการที่ว่า พี่น้องแฟนคลับ ไอ้แบบเหมือนกับดราม่า เหมือนกับดราม่าอะไรก็คือเยอะมาก ส่วนมากจะแบบอยู่ในแอปดำเป็นส่วนใหญ่เลยพี่น้องคะ เป็นส่วนใหญ่ในแอปดำ เพราะว่าเหมือนกับแบบว่าแอคนี้คนมันเล่นหลาย แล้วคนมันเข้าถึงง่าย ในการดูในการทำอะไรหลายๆอย่างแบบมันเข้าถึงง่ายนะพี่น้องคะ แล้วคอมเมนต์สักแบบว่า บ่ต้องใส่รูป บ่ต้องใส่รูปแอคอวตาร แอคดำ แอคนั่น แอคนี่ มันง่ายในการแบบว่า ในการเว้า ในการสร้างก็ง่ายพี่น้องคะ ในการเล่นเนาะ อันนี้ก็หลาย ลางคนก็มี ลางคนผู้หนึ่งมีประมาณ 10 แอคก็มีเด้ค่ะพี่น้องคะ ในการเล่นอันนี้เนาะ แต่ว่าถ้าเป็นประมาณพวก Facebook อาจจะใช้เบอร์ ใช้ Gmail ใช้อะไรก็อาจจะยากกว่าแอค TikTok อยู่ นี่แหละค่ะ งึดบ่พี่น้องคะ คนแนวหมู่นี้ก็มี สาวคำพลอยเว้าไปหลายคลิปแฮงพี่น้องคะ เรื่องดราม่า แต่ก็เหมือนกับนี่แหละ มีคนรักก็ต้องมีคนเกลียด เฮาบังคับเพิ่นบ่ได้ ถ้าบังคับได้ก็สิดีพี่น้องคะ แต่ก็บอสนกก็เคยสอนน้องอายไว้แบบว่า อย่าไปแคร์คำเว้าคน เขาบ่ได้แบบว่าสิมาจั่งใดล่ะ บ่ได้แบบหาสู่หากิน บ่ได้ว่าเฮาอย่าไปแคร์เขาปานนั้น ให้แคร์คนที่เขารักเราดีกว่า แล้วก็เรื่องราวในการคอมเมนต์หยังก็คือ อย่าไปเก็บมาคิด ก็คือบอสสอนน้องดีมาก นี่แหละค่ะพี่น้องคะ อนาคตเด็กน้อย สาวหมอลำน้อย นางเอกสาวน้อย อ๊ะอาย สกุณาพร เสียงวิหค ในอนาคตต่อไป พี่น้องคะ อันนี้แหละ มื้อนี้ก็มาเว้าถึงเรื่องราวที่ว่า คนแนวจั่งซี้ก็มี งึดแฮง งึดแบบงึด งึดพี่น้อง คำเว้าที่บ่เป็นคำเว้า คำเว้าที่บ่ได้คัดกรองมาจากสมองเลย ก็คือเว้าไปมาลำจำจาย เว้าแบบบ่รู้ว่าเขาสิมีคนที่อ่าน เขาสิมีความรู้สึกจั่งใด พี่น้องคะ นี่แหละก็ฝากไว้นำเรื่องราวแบบนี้ นี่แหละ สำหรับมื้อนี้ก็มีข่าวแบบว่า มาเว้าสู่พี่น้องฟังว่าคนแนวนี้ก็มีเนาะพี่น้องเนาะ มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถมาคอมเมนต์คุยกันทางใต้คอมเมนต์ได้เด้อพี่น้องคะ นี่แหละ เฮ้ย งึด นี่แหละ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปสองสองสาวคำพลอยด้วยค่ะพี่น้องคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ